สวัสดีครับ ช่องชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานนะครับ มื้อนี้สิพามาทดลอง เฮ็ดอาหารสูตรใหม่แล้วครับ โดยใส่แกบมันจะกินบ่บุครับนี่แกบครับ เชียวแกบผสมหัวอาหาร ผสมกากน้ำตาล ผสมเกลือนะครับ ลองมาครับเฮ็ดบ่หลายครับเฮ็ดหน่อยๆ ยังบ่เคยลองเทื่อนะครับเทื่อแรกเลยครับเฮ็ดไปนำกันนะครับเนี่ย แกบ สิบ่เฮ็ดหลายครับเฮ็ดหน่อยๆซะก่อน คันกินก็สิโอเคอยู่นะครับตัวนี้เป็นแกบ จากสีเขาเนาะครับ คันมันอันนี้กินดีก็สิไปหาเอาแกบที่มันอันนี้นะครับ แกบ กากน้ำตาลครับ ผมคิดว่าคือสิกินเนาะครับ กากน้ำตาล ผมก็สิผสมใส่น้ำ เล็กน้อย น้ำตาลผสมใส่น้ำนะครับแล้วก็สิคน คนครับ แล้วสิกินบ่กินครับลองมือครับ ทดลองมาฉันแล้วครับ วิธีคนเลี้ยงงัวนะครับคนอื่นเขายังคิดค้นสูตรนั้นสูตรนี้ขึ้นมาอย่างไรนะครับกินนู่นเปลือกทุเรียนเปลือกหยัง นี่ครับ หัวอาหาร โลครึ่ง เกลือนะครับ3 กรัมใส่เข้าไป ใส่เข้าไปครับ ผมสิเอาทิ้งไว้จักหน่อยบ่ให้มันอันนี้หลาย แล้วก็ น้ำผสมกากน้ำตาลโรยครับ โรยเข้าไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับใส่มือคลุกเลยครับ เฮ็ดผู้เดียวนะครับ แล้วผมก็สิลองเอาไปให้มันกินเบิ่ง เลยว่ามันสิกินอยู่บ่ครับ ครับ มันจะได้ความหอม ความหอมจาก กากน้ำตาล คิดว่าได้ครับบ่ทันได้อันนี้ นะครับ ช่วยไปให้เบิ่งก่อน2 กะมัง กะมังหนึ่งครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง อันแรกเอาไป มันจะกินอยู่บ่ โอ้เอาน้ำใส่กระหล่นแล้วเนาะครับ นะครับ อันแรกครับปึ๊บให้ กิน กระดมๆครับ เบิ่งครับ กินอยู่ครับ กินเดี๋ยวผมอันที่สองผมจะไปเห็ดใหม่ อันที่สองจะไปให้มันกินอีกนะครับ กล้องจะสั่นนะครับเห็ดไว้ถ่ายไว้ อันที่สองครับ นี่ครับแกบ อึบหลอดครับ ปึ๊บครับ ให้กิน กินครับ ให้กินแกลบนะครับ กินอยู่ครับ เดี๋ยวผมสิหลักกระมังเข้ามาเลย แต่บ่ฮู้ว่าผลกระทบมันสิมีหยังแหน่นะครับผมก็บ่จัก ผมผสมหน่อยๆก่อน นะครับ กินครับกินดี ดึงมานี่มากินนะพี่ ครับ มากินในกระมังครับ กินดีครับ ประทับใจอยู่ครับถือว่าโอเค สูตรยังบ่นี่ปานใด อันนี้ก็กินครับ ตัวนี้ผมผสมนิดเดียวนะครับบ่ทันเฮ็ดหลายทดลองมือซื่อครับ เอาแกบ นะครับ ใส่หัวอาหาร ใส่กากน้ำตาล ใส่เกลือนะครับ ผสมให้มันกิน ก็โอเค ผมก็สิลอง ไปเรื่อยๆครับ ว่ากินแล้วสิเป็นอะไรสิอ้วนดีบ่สิดีบ่นะครับ ก็บ่ได้ให้กินเป็นหลักนะครับ ให้กินเป็นเสริมนะครับ นะครับ มันก็หมักดีนะครับ นะครับ เพิ่นก็หมักครับ สูตรนี้ หมักครับนี่ นี่ครับ ถือว่าโอเคครับ เฟื่องมันยังบ่เฮ็ดไว้นี่นะครับมื้อเช้านี่เจ็บตานะครับ ก็เลยบ่ได้เบิ่งงัวปานใดก็เลย ให้เพิ่นอยู่จั่งใดก็อยู่ไปก่อน ยังงัวน้อยอีกตัวหนึ่งครับปล่อยให้เพิ่นย่างเล่นครับเดี๋ยวผมจะปิดคลิปไปส่ำนี้เด้อครับในการเอาแกบให้งัวกินนะครับผสมสูตรผสมแกบให้งัวกินนะครับ ผมจะไปเอางัวน้อยเข้ามาก่อนครับว่างัวน้อยมันจะกินบ่นะครับผมจะปิดคลิปไปส่ำนี้ครับ ก็คันเป็น มีเป็นข้อมูลที่ดีนะครับแก่ทุกคนนะครับผมก็ ขอให้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำหน่อยเด้อครับช่องชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานครับสวัสดีครับ